ซึ้งลูกสาวคนโต นุ่งชุดสาวม.ปลาย ยืนมองน้องชายเพิ่งคลอด บุ๋ม ปนัดดา โชว์ภาพสุดซึ้งหลังคลอดลูกชายคนเล็ก น้องอเล็ก ที่มีพี่สาวคนโตอย่างน้องอนันดา ในชุดนักเรียนม.ปลาย ยืนมองน้องชายไม่วางตา พร้อมแคปชั่นว่า มีเด็กเอาลูกโป่งน้องไปโรงเรียนด้วย เมื่อคืนมานอนเป็นเพื่อนแม่ น่ารักที่สุด เหมือนจะไม่ตื่นเต้น ยอมขาดเรียนเพื่อมาดูน้องเป็นครั้งแรก แถมเดินตามดูน้องตลอด ห่วงน้องมากแหละ ดูออก อนันดา อนันต์ ทั้งนี้ปุ๋มแชร์โมเมนต์สุดตื้นตันกับการได้เห็นหน้าลูกชายครั้งแรก โดยมีโพสต์แรกของคุณพ่อคุณแม่ และลูกชายร่วมเฟรมกัน พร้อมกับระบุแคปชั่นเอาไว้ว่า น้องอนันต์ อนันทวัน ชื่อเล่น อเล็ก เกิด 22/11/22 เวลา 11:11 น.น้ำหนัก 2.966 ความยาว 50 เซน ออกมาแข็งแรงมาก ร้องเสียงดัง ความรู้สึกแรกที่ได้ยินเสียงเขาร้องไห้เลยค่ะ แล้วก็ถามคุณพ่อว่าน้องครบ 32 ไหม ผิวเหมือนพ่อหรือแม่